กินคำใหญ่แท้ ผู้บ่าวมาน่ะ
ผู้บ่าวมา
เสิร์ฟน้ำไปก่อนนะ
ผู้บ่าวไป
บ่ไป คำใหญ่
บ่าวใจยกถ้วยเลย
ผม
เอาคำใหญ่ๆ สิบ
ไปบ่ได้ติดคอ
พิเศษว่ะ
รอก่อนพี่น้องเอ้ย ยังชามสุดท้าย ถ้วยสุดท้าย
ร้องไห้เลยอ่ะ ยังไม่ได้กินเลยอะ พอหมดแล้ว
กับพริกพี่น้อง
ในตะลุงนี่มันเป็นอะไรวะ ผัดข้าวเผา
ติ๋มต้องอยากก๋วยเตี๋ยวทอดไหน
บางวันก็พาไปแน่ กูแทบไม่กล้ากินข้าวเช้า กูกลัวพวกมึงไม่ได้มา
กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง มื้อนี้บ่าวพรมากินก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง ร้านก๋วยเตี๋ยวอุบล อยู่คลองมะเดื่อ ลูกค้ายังบ่ทันมาหลาย นี่ก๋วยเตี๋ยวเพิ่นมีพริกเผานำพี่น้อง จัดหนักๆ เลย
เออ
ครับ
เขาไม่ฟังหรอก เขาขายคนอื่นอยู่
ไวๆ เด้ ไวๆ เด้
ไวๆ แล้วมื้อนี้รีวิวให้พร้อมแล้วนี่บ่ค่ะ
รีวิวอ่ะ
ของแท้
เยี่ยม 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 ไวๆ ไวๆ นี่คือเส้นมาม่าใช่ไหม
ก๋วยเตี๋ยว มากับลูกพี่พี่น้อง
ถ้าติดกูไม่ให้กู 2,000 นะ มึงไม่กูคนดังมาจากไหน
FC ก็โอนมาให้เลยเด้อ
เกี๊ยวทอด เนี่ยมีเกี๊ยว
นี่ มากับครอบครัวเนี่ย สบายดีแน่ๆ นะ
ตัวไอ
สบายดี FC เหรอ ร้านเพิ่นก็ตั้งอยู่อันคลองมะเดื่อเด้อพี่น้องเด้อ มาทางนี้ ซอยคลองมะเดื่อ 12 พี่น้อง เข้ามาทางนี้ มาฮอดตลาดบัวชีเซเว่น แล้วก็เห็นร้านเพิ่นอยู่นี่ ซอยหยังเกาะ ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ลูกชิ้นกับเนื้อสด มาม่าเอาลูกชิ้นกับเนื้อสด พิเศษ มากมาก
แนวผัก เดี๋ยวพ่อพรก็สิเอาก่อน เน้นพริก ผักพี่น้อง โหระพา เนี่ยโทรศัพท์ได้น่ะ
ให้เรากินบ้างไม่กินบ้าง เขากระเพาะไปหนักนะ ไม่ใช่ไม่นะ
โอ้ได้ก่อนหมดเลย
เออหิวแล้ว
มาเลยสองพี่น้อง เส้นเล็กเส้นเล็ก มาเบิ่งผู้สาวกินก๋วยเตี๋ยวด้วยพี่น้อง
กูบ่าวมา
สีสันมันน่ากินอยู่เนาะ
กูบ่าวไป
มีฐานะกิน แล้วก็ใส่พริกกันนะพี่น้อง พริก
เก่าแล้วเดิน แบบเก่า
ร้านนี้กินประจำพี่น้อง
อีกสองถ้วยบ่ายโมง
ข้าวไหนกล่องข้าวมึงอ่ะ
ไม่เอามา
มาแล้วพี่น้องเอ้ย
แล้วมาปะ
อันนี้ของครอบครัว
ได้มาปะของเขา
เบิ่งสีสันเข้มข้นขนาด
ไม่ได้กินข้าวเช้า
ใส่เยอะๆเลยพริกอ่ะ
ไม่ได้กินข้าวเช้า
พวกนี้จะพาไปหาอาจารย์แมนใจเยอะเลย
เดี๋ยวบ่หิวเดี๋ยวไม่ได้พานมาอีกนะ
นี่ เยอะไม่ได้ เดี๋ยวแม่ร้อง อะไร ตอนเช้าแม่ร้อง
กินคำใหญ่แท้ ผู้บ่าวมาน่ะ
บ่าวมา
เชิดน้ำไปก่อนนะ
กูบ่าวไป
บอกไปทำยังไง บ่ใจยกถ้วยเลย ผม
เอาคำใหญ่สิบ
ใช้ไม่ได้ติดข้อ
โอ้โหเผ็ดว่ะ
อ๋อที่พริกก็เยอะเลยเนี่ยน้ำ
ไม่เผ็ดหมดทุกคนแหละ
มีพริกเผานั่นพี่น้อง
เปลี่ยนทุกถ้วย
เผาเยอะๆเลย
นะพี่บ่าว
เยอะแยะ
ไม่ไม่ไม่ ขอไม่ ขอไม่ขอรุ่นไม่
เป็นไงครับ แซ่บแซ่บ
สองถ้วยหลังอ่ะพ่อค้ายกมาพร้อมกันนะแต่มันทะเลาะกัน
ไหน ทะเลาะกัน
มันแย่งกัน
ไปให้ทางนู้นก่อนครับ
เล็กเนื้อ
ว้าย
ตอนนี้
ทำไมเขาไม่ให้พรเขาจะไก่พร
รอก่อนพี่น้องเลย ยังสามสุดท้ายถ้วยสุดท้าย
พรร้องไห้เลยอ่ะ
ให้น้องๆกินก่อนอ่ะ
แหมมีเจ็ดไหม
กินที่หลังหมูพี่น้องมันจังหมดน้ำหลังหมู
มันเบิกก่อนเอา คือกินทีหลัง
กินที่หลังหมดก่อนเนาะ
อืม
คำใหญ่ๆเสียบ
อืมเดี๋ยวก็ได้กินแล้ว
ๆนี่มาแล้วพี่น้อง ขอบคุณครับ
มาแววมาแวว
มาแนวมาแนวพี่น้องเอ้ย ปรุงก่อนพี่น้องก่อน
ใส่สามเม็ดตาไป เออ
ความฟิตนี่บ่เน้นพี่น้องกัดพริกเอา เหยับ เดี๋ยว
ยังไม่ได้กินเลย
พร
พรหมดแล้ว
กัดพริกพี่น้อง
ไม่ในกระลุงนี่มันเป็นอะไรวะ ผัดข้าวเผา
ติ๋มต้องอยากก๋วยเตี๋ยวทอดไหนๆอ่ะ
บางวันก็ พาไปนะ กูแทบไม่กล้ากินข้าวเช้ากูกลัวพวกมึงไม่ได้มา
มีหรือเปล่ามี เว้ย
กินทีละ10 เม็ดดิ
บัวลพา
10 เม็ดอ่ะเขากินกัน10 เม็ดอ่ะ
ถึงพริกลายมันขึ้นนี่เก็บ
10 เม็ดอ่ะ
พริกขึ้น
ไม่พอ
FC ขอมาขอ10 เม็ด
10 เม็ดพี่น้อง มีคนย่องว่ากินเผ็ดได้
ไม่เคี้ยว
เม็ดเฮงไง
พริกใหญ่เนาะ พริกใหญ่
คุณส่งเองเหรอ
มันเป็นพริกน้อยเนาะ ไม่เป็นเนาะ
แล้วแต่อันเปล่า
ใช่ปกติมันเป็น
ไม่ใช่
พริกแกงหวานจ้ะ
ไม่พริกเก่าเปล่า ที่ไม่โดนนะ
พริกเก่า
ผมเจอ2 เม็ด
อ๋อแอร์กินไม่ได้ไอคายไว้ พริก พี่ดารัต พี่ดารัต
คนเริ่มมาหลายแล้วพี่น้อง
นอนลูก นอนนี่ ลูกก็ได้
น้ำเข้มข้น วันนี้บ่ได้เอาข้าวเหนียวมา
ยังไม่พออีกเหรอ
มันเยอะเกิน
โอ้ดีมากดีมาก
ยังไม่พอไอ้เหรอ
ขึ้นแล้ว
ทำเพิ่มนิด
บอกเองนะ
เอาแอร์พริกสัก5 เม็ดดิ เดียวอะ
โยพี่น้องเด้อได้
มันเดียวได้เหรอ
วันนี้ของพี่หนิงเอาลงบ้างไหม
ไม่ได้ลงเลย
เงียบเลย
กินฟรีได้ปะครับ FC ผมหลาย แน่นเด็ก ผมรีวิวให้
ไม่ได้ครับ
วันนั้นไปกินตรงปากทาง
ที่ลาวมีแบบนี้ปะ
ทำไม
ก๋วยเตี๋ยว
นี่
ที่บ้านนะ ในหมู่บ้าน
ในหมู่บ้าน
ไม่มีแล้วนี่
ที่ว่าจะไปชิม ตรงไอ้ตรงกลับรถเข้าบ้านพี่อ่ะ ใต้สะพานมันมีเฝอลาวขาย
ก็ น่ากิน ไม่ได้หรอ
เอาส่วนหนึ่ง
เอาส่วนหนึ่ง
ไปตั้งไกลเลย มันคือก๋วยเตี๋ยวป่ะ
ไม่ได้ เฝอ
เฟอที่มันเป็นเส้นแบบไหน
เส้นเฝอนะ
เป็นเร่งนะ
เส้นเฝอไง เฝอมันเส้นยังไงเส้นเฝอไง
ถามให้ถามมันใช่ปะ
มันจะติดกันแบบเส้นเล็กได้
ลูกค้าเพิ่นเริ่มมาหลายแล้วพี่น้อง ใกล้เที่ยงก็เลยมา เอามา 11:30 ลูกค้าเพิ่นมาเลย
ชิมรสชาติมัน จะเป็นแบบเส้น ก็จะไปกินตรง นาขาที่เส้นมันก็เหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวปกติ
มันก็เหมือนก๋วยเตี๋ยวแต่มัน
เพราะเส้นมันเหมือนกัน
ใส่มะเขือเทศ
เครื่องปรุงไม่เหมือน เครื่องปรุงจะใส่น้ำมะเขือเทศ แล้วก็ใส่น้ำส้มแบบเป็นขวด
อืมใช่
แล้วก็มีแบบอะไร
เนี่ย
ใช่ ไม่ใช่แบบ ในทอดมะเขือเทศ
สูตรหลวงพระบางใส่ซอสศรีราชา ผัดพริก แต่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อร้านข้างๆเฝออร่อยมากก๋วยเตี๋ยวแซ่บ ยายออนยังชอบเลย นัวชูรสแบบ
เนื้อ
เป็นลูกค้าประจำเลยเนาะ
ขายกลางคืน
อ้าวพริกออกมาบักหลายมืดพี่น้อง พริกเพิ่นก็หวานพร้อม บ่เผ็ด
เออพอมากินลูกชิ้น
ไปจิ้มเอามาให้
กูให้มันไปสองลูกดิ
มันก็กินก๋วยเตี๋ยวหมดอ่ะ
บางทีไม่หมดเลย แปลกนะคนเรากินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยทำไมลูกชิ้นไม่ต้องกินทีหลัง ถ้าอิ่มมา
ถ้าเป็นสมัยเด็กเอาไว้ไม่ได้นะโดนแกล้ง
แซ่บ
ถ้าเราอิ่มมามันก็ไม่ได้กินนะเว้ย
ของแซ่บไว้ทีหลัง
ก๋วยเตี๋ยว
กะไว้แล้วไงไม่อิ่ม อืม
ปากไป
โอ้ยช้าไปแล้วนะ
เสียบปากพี่น้อง อิ่มพี่น้อง
รีวิวหรอ
แซ่บแซ่บแซ่บ เออ รีวิวแล้ว แซ่บคือเก่า ขอกินน้ำก่อนบัด
ไม่ต้องทอน
โอเค บ่ต้องทอน
พอดีบ่
พอดี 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 อะไรครับ เข้าไปที่ร้าน
มื้อหน้ามาใหม่เด้อบ่กล้าเด้อ
ร้านนู้นหรือเปล่า เดี๋ยวไก่นู้นหรือเปล่า รถแก้วเขาอะ
เออ ไปเอาแก้ว
แม่ยังขึ้นช่วงมันได้กิน
สมอยเลย
โอ้ย แก้วเขาย่างขึ้นบ่
โอเคพี่น้อง อิ่ม อิ่มบ่
อิ่ม อิ่มจากขี้มูกไหล
แซ่บบ่ <laughs> อิ่มบ่
อิ่ม เพิ่มเห็นมันก็อิ่ม
โอเคพี่น้อง วันนี้กลับโรงงานก่อน อยู่ใกล้ๆ พี่น้อง กับโรงงาน
ใส่ซุปเปอร์ยางนะ
นี่ ยังดีวะ
ฝุ่นเลย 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 เป็นจานเนี่ย
เตี๋ยวอร่อยหอนี่นะ เมื่อกี้แรกกินก๋วยเตี๋ยวอร่อยหอนี่แหละ
ฮะ เชิญครับ
ตกใจหมด โอ้โห ไม่ไปเปิดประตูให้ฉันด้วย
บริการดีมากไหม โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องนะ เอากลับสวัสดี สบายดี บ๊ายบาย